สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ โอ๊ต ฟอร์ด จี ที โอ นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำรถรุ่น nextgen XLT นะครับผมสีดำแต่งยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม nextgen XLT หก Speed นะครับเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่าเรามาดูส่วนแรกเลยนะครับผมที่แต่งการเพิ่มเติมเข้ามา เป็นกระจังหน้านะครับเอากระจังหน้าเก่าออกใส่กระจังหน้า Raptor วี หก อักษร FORD ตัวใหญ่พร้อมไฟทับทิมสามดวงสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผม แล้วแต่ทางลูกค้าจะชอบนะครับว่าชอบสีไหนก็จะมี รังผึ้งขนาดกว้างอย่างนี้ไว้ระบายอากาศนะครับ สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวส่วนไฟหน้าของ XLT นะครับตัวนี้เป็นไฟ C-Cam Daylight นะครับเป็นรูปตัว C ด้านข้างแบบนี้ส่วนไฟด้านหน้าตัวรถเป็น แอล อี ดี แบบ Multi Reflection นะครับผม ให้ดูกันเลยแบบนี้ครับ ไฟตัดหมอกของ XLT มีมาให้แล้วนะ พร้อมเอกลักษณ์เลยก็คือตัวที่ครอบไฟด้านข้างเป็นรูปตัว C โครเมียมแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็ตัว XLT มี ที่ลากจูงมาให้นะครับผมมีแค่ข้างเดียวนะครับด้านซ้ายของตัวรถนะครับสามารถใช้ลากจูงได้ สามจุดห้า ตันเลยแม้จะมีเพียงแค่ข้างเดียวส่วนอีกข้างนึงอ่ะเราปิดทึบเข้ามานะครับเพื่อความสวยงาม ครับกระจังหน้าของ XLT จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีที่เห็นที่สีดำเนาะถ้าเป็นสียังเป็นทางการก็เป็น Absolute Black ครับผม ส่วนด้านข้างที่มีการแต่งเพิ่มเติม ก็เป็นซุ้มล้อซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับหมุดเงิน ล้อขนาดยี่สิบนะครับเป็นแม็กยี่สิบ ของ B Protect นะครับผมแม็กยี่สิบ B Protect ลายก้านตัว V อย่างนี้สีดำ คลิปด้วยเงินด้านข้างนะฮะสวยงามแบบนี้เลย ซีรีส์ยางเป็นของโอตานินะครับผมยาง all terrain นะครับผม ขนาดยางอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูกัน ขนาดยางของตัวนี้เป็นขนาดของสามสิบสามนะครับผม ทับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ โอ้ทล้อ ล้อใหญ่ขนาดยางยี่สิบอย่างนี้แล้วก็ต้องยกเพิ่มแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้มาดูเลย อ่าเห็นไหมฮะหน้ากว้างของยาง ใหญ่นะครับยางดอกสวยดุดันเลยทีเดียว ด้านในก็เลยจำเป็นต้องยกสองนะครับสาเหตุที่ต้องยกขึ้นมาสองเนี่ยก็เพราะว่า เพื่อล้อมันเป็นขนาดใหญ่ครับเพื่อไม่ให้เวลาเลี้ยวนะครับมันติดกับซุ้มล้อเนาะ แต่ถามว่ายุคนี้ทำไมยังไม่มีการยกสามเข้ามาถ้ายกสามยังไงก็ต้องเปลี่ยนตัวปีกนกครับตัวปีกนกของตัว nextgen ยังไม่มีมาเนาะเราก็เลยยังเห็นแค่ยกสองกันอยู่ อ่ะ ที่แต่งเพิ่มเติมก็คือด้านบนตรงนี้เลยครับ เป็นราวหลังคารุ่น XLT แล้วจริงๆจะไม่มีนะ ฉะนั้นอันนี้ติดเพื่อความสวยงามนะครับ ตัวที่ครอบไฟด้านหน้า อ่าครอบไฟสีดำเนาะเข้ากับตัวรถพร้อมอักษร Ranger แบบนี้อันนี้ก็เรียกแต่งแบบมาตรฐานเนาะยังไงลูกค้าซื้อออกรถกับผมนี้ได้อยู่แล้วเนาะไฟหน้าไฟหน้านี้เป็นไฟหน้าแบบพับด้วยไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้าง อ่า ตัวที่ข้อมือจับอักษร Ranger สีแดง ถามว่าติดทำไมก็เพื่อป้องกันสำหรับคุณผู้หญิงเนาะ หรือคุณผู้ชายก็ได้นาฬิกาแหวนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเวลาจับก็ จะได้ไม่เป็นรอยเนาะ เห็นไหมฮะเวลาเรามือลงไปถ้ามีแหวนเนี่ยตรงด้านในตัวรถมันก็จะเป็นรอย เราก็เลยปิดเอาไว้ บันไดข้างที่มีมาเนี่ยฮะสังเกตว่าจะมีร่องเห็นไหมครับ เพื่อให้มันแบบไม่ลื่นเวลาเราเหยียบแล้วมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยไม่ลื่นแน่นอน ส่วนด้านหลังก็ซุ้มล้อหมุดเงินหกนิ้วเนาะ ยางขนาดยี่สิบยกสองเหมือนกัน อ่าแล้วส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็ เป็นบันไดขึ้นด้านท้ายแบบนี้ บางทีเราบรรทุกของครับไอตัว บันไดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ บันไดท้ายถ้าเกิดว่าเราบรรทุกของมาที่ กระบะด้านหลังเนี่ยครับ มันจะถูกเปิดออกมาแบบนี้ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเหยียบได้หรือเหลือพื้นที่เหยียบมันก็จะนิดเดียวเนาะบางทีมีของล้นออกมาก็อาจจะไม่ถนัดได้ฮะแล้วเขาก็เลยทำด้านข้างมาให้เพื่อให้ขึ้นได้สะดวกครับแล้วมันก็จะต่ำกว่าตัวกันชนหลังเห็นไหมฮะสำหรับคนที่ตัวไม่สูงมากก็สามารถเหยียบได้ด้วยด้านหลังก็มีข้อไฟหลังเนาะสิ่งที่มีมาให้ก็เป็นจอด้านหลังเห็นไหมเวลาเราถอยเราก็จะเห็นเนาะแต่ว่าพวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ยังไม่มีนะครับต้องติดเพิ่มนะ ของ เอ็กซ์ แอล ที นี้สามารถติดตั้งเพิ่มได้เนาะเซต สามหมื่น มีทั้งให้สัญญาณเตือนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยภายในเริ่มจากตัวข้างประตูก่อนเลย ที่บังคับกระจกนี้เป็น ไฟฟ้านะส่วนเปิดกระจกไฟฟ้าแบบอัตโนมัติแบบกดครั้งเดียวอ่ะเฉพาะฝั่งคนขับนะกับที่นั่งข้างคนขับด้านหลังนี้ต้องยังต้องกดค้างอยู่ เอ็กซ์ แอล ที มี push start มาให้แล้วนะ เห็นไหมครับทันสมัยมากเลย พร้อมกับหน้าจอสีขนาดแปดนิ้ว หน้าจอสีนะเห็นไหมฮะ หน้าจอกลาง Ford Pass เนาะ ตัวนี้เป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สิ่งที่ได้มาเป็น Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อโดยไม่ต้องเสียบสายนะครับ อ่าพร้อมที่เสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี สองช่องเห็นไหมครับแล้วก็ที่ชาร์จแบบ Wireless อ่า พร้อมกับปุ่มโหมดในการขับขี่ทั้งหมดสี่โหมดนะครับสามารถปรับได้ จะมาแสดงผลที่หน้าจอนะครับอ่าเกียร์ธรรมดาก็เป็นแบบนี้ส่วน เอ็กซ์ แอล ที ปกติแล้วจะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับแต่อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเนาะเป็นเบาะหนัง อ่าขีบด้ายแดงอย่างนี้ฮะทรงสปอร์ตเห็นไหมฮะสวยงามแบบนี้เลย อันนี้เป็นความต้องการของลูกค้านะครับถ้าอยากเปลี่ยนก็สอบถามมาได้นะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรถ nextgen XLT เกียร์ธรรมดาหก สปีดคันนี้นะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผมมีโปรเริ่มต้นให้นะออกรถราคาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทอยากแต่งแบบนี้ทักมาได้เลยออกรถได้ไม่ยากนะทางผมมีที่ปรึกษาไฟแนนซ์พูดคุยแล้วก็ออกได้ทุกอาชีพครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับกับเบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สาม สอง หก ห้า นะครับกับช่อง โอ๊ต ฟอร์ด by จี ที โอ นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ